สวัสดีค่ะทุกคนนี่จะมาช้อปปิ้งกัน ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งจะบีบของกินสกุชชี่กันนะคะ ไปลุยกันเลย นี่คือ ตะกร้าของเรา นี่แบบเดี๋ยวจะให้ดู ตะกร้าของเราตะกร้าจิ๋ว นะ นี่นะ วางไว้ก่อน เอาอะไรดีนะ ข้างบนมีอะไรบ้างเนี่ยดูก่อน ถ้างั้นเอาเป็นเลรสนี้ละกันนะคะ ใส่ตะกร้าเลย เดี๋ยวเอาเป็น ช็อกโกแลตดูไบ ใส่ลงไปนะ อยากกินนี่เฮ้ย แค่มีช็อกโกแลตก็มีช็อกโกแลตธรรมดาด้วยนะ น่ากินมาก เลยไหมอุ้ย อะป๊อกกี้อะป๊อกกี้ จุกที่โคตรสโล เอาไข่ดาวด้วยดีกว่า เอาทั้งหมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปรีวิวกัน ไปเลยไปเลย ปิดร้านค่ะปิดร้านปิดร้านเลยค่ะ ของที่ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์จี้ไปดูกันเทียนะ อย่างแรก ป๊อกกี้รส เป็นรสชาเขียวนะ ไม่เคยกินเลยรสเนี้ยเคยเห็น บอกว่าอร่อยมาก ก็จะเป็นรสชาเขียวชาเขียวชาเขียวบางชาเขียวบางแอะ ชาเขียวบางชาเขียวบาง รสชาเขียวใส่เข้าไป พิเศษเลย นี่จะเป็นชุด <laughs> ดิ เป็น แป๊บนึงนะ มันติดอะ ไข่ดาว ไข่ดาวอันนี้จะสโลว์นะแต่ว่ามันจะช้า ป๊อกโกแลตมันเป็น สามดี มันเป็น สี่ดี นะแต่ว่าแค่นั้น ให้เป็นช็อกโกแลตดูไบ มันจะไม่ค่อยสโลว์นะเห็นไหมมันไม่ค่อยสโลว์ เก็บใส่ถุงไหม เก็บใส่ถุงก่อนนะ นี่ ใส่ถุงใส่ลงไป ไปกันเลยชิ้นหนึ่ง ทั้งหมดนี่เลยนะคะ ถ้างั้นขอลาคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรบอกนะบ๊ายบาย